สวัสดี เอฟ ซี ที เอส ทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะพามาชมนะครับ เป็นตู้พร้อมใช้ TS สองหนึ่งแปด นะครับ เป็นตู้เบิ้ลนะครับ หน้าเปิดนะครับ ตัวนี้ เป็นพอร์ตลมตรงกลางนะครับผม ขนาดตู้ก็ ร้อยสิบ ลึก เจ็ดสิบเจ็ด สูง ห้าสิบแปด นะครับ ขนาดตู้ลำโพงนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ส่งแถวๆลาดกระบังนะครับ ตัวนี้ ก็กำลังรอตะแกรงนะครับผม ตัวนี้รอตะแกรงนะครับ ก็จะเป็นไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลนะครับ ที่เราใช้ เป็นสีระเบิดนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผม นะครับ ก็ราคาพร้อมใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อใบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจสั่งเข้ามาได้ครับผม ตัวนี้ อุปกรณ์ก็จะมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับผม ก็จะมีหูจับนะครับ หูจับเหล็ก หูจับเหล็ก ข้างละสองอันนะครับ หนึ่งใบก็มีอยู่สี่ สี่จุด แล้วก็จะมีลูกยางนะครับ ลูกยาง สี่ สี่มุมแล้วก็มีถ้วยรับนะครับ ถ้วยรับลูกยางอีกนะครับ สี่จุดนะครับผมสนใจสั่งมาได้ครับผม ที เอส พร้อมจัดให้นะครับ ดอกลำโพงของเรานะครับ ก็จะเป็นดอก สิบแปด นิ้ว กำลัง หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ต่อดอกไว้ สี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ สิบแปด โอห์มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ